อะไรนี่สุงเทศเหรอฉันขอเป็นผู้ชายเหมือนเดิมนะไอเอไอผีบ้านี่มึงอย่าเรื่องมากแล้วไปหาผัวซะหาผัวอะไรกูชอบผู้หญิงโง่มึงจะชอบใครก็เรื่องของมึงรีบไปเข้ากลุ่มได้แล้วโอเคกูรู้แล้วอย่าพูดมากแล้วมึงเป็นเนี่ยอ,อะไรอ ว้าวว้าวานี่ใครกันเนี่ยกูพากินไงแค่นี้จะไม่ได้นายสุ่มได้เพศหญิงหรออืมใช่แล้วทำไมทุกคนได้เพศตัวเองหมดเลยล่ะนี่มันไม่ยุติธรรมเลยไม่รู้สินายคงดวงดีมั้งห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วจะให้พวกฉันเรียกนายไอ้เธอว่าอะไรฉันยังไม่ได้ตั้งงั้นเรียกว่าคีน่าแล้วกันว่าแต่ไอไปไหนนี่ไงพูดถึงแล้วมาเลยว่าไงทุกคนแล้วนั่นพากินหรออืมใช่ฉันสุ่มได้เพศหญิงนะต่อจากนี้เรียกฉันว่าคีน่านะจนกว่าจะกลับมาปกติ โอเคคีน่าทุกคนฉันขอเอาเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มได้ไหมได้สิเอาเข้ามาเลยคนเยอะจะได้เล่นเกมสนุกแล้วแต่โอเคสวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีเรามาแนะนำตัวกันเถอะฉันชื่อไอซอายุ19ฉันชื่อเกวนอายุ19ผมชื่อวินสุดหลออายุ20ครับรอกี่โมงเดี๋ยวกูเอารองเท้าตีปาก my name is tom lem 18 year old ฉันชื่อฉันชื่อไอวี่นะอายุ18ยินดีที่ได้รู้จักนี่ไอวี่พูดแซบเพื่อนทําไมเขงั้นฉันขอโทษไม่เป็นไรฉันชื่อคีน่านะอายุ19พวกเราไปเล่นเกมกันไหมได้สิได้เคโอเคได้สิจะเล่นแมปอะไรละ่ะฉันจะเล่นแมปหาคนแต่พวกเรามีหกนะสาวแหกตาดูด้วยค่ะนั้นเธอก็ไม่ต้องเล่นสิเอาอีนี่หยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้อวี่อย่าพูดแบบนี้กับคีน่าสิ ก็ฉันไม่ชอบคีน่าอะกูก็ไม่ได้ชอบมึงค่ะโอ้หยุดทะเลาะกันได้แล้วใช่ใช่แต่ทุกคนฉันจะเล่นอีกเกมแล้วไปนอนนะโอเคงั้นไปเล่นแมพผีกันเอาที่มึงสบายใจเลยไอวินงั้นไปกันเลยไหมทุกคนเออเคพูดไม่พอเลยนะคะคนสวยเรื่องของกูอีเหี้ยพวกมึงหยุดทะเลาะกันไปได้แล้ววินน์อื้อใช่แล้กเข้าข้างกันจริงๆ ใช่ใช่ไปกันเถอะ